ให้ล้อมาถึง 20 นิ้วนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะก็จะเป็นโคมแบบรมดำนะคะ พร้อมกับ ducktail นะคะที่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย เจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัว SIM Reader นะคะที่มาพร้อมกับตัวรถ สวัสดีค่ะ เชลซีนะคะ BMW Genius จาก Barcelona Motor นะคะ วันนี้นะคะซีก็จะมากับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ 520D รหัสตัวถัง G60 นะคะ สิ้นสุดการรอคอยกันแล้วนะคะ รอกันมาอย่างยาวนานมากๆ เมื่อไหร่รุ่นดีเซลจะมาหน้า ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ซีก็จะพามารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจและก็โดดเด่นมากค่ะ และพิเศษสุดๆสำหรับ 520D ตัวนี้นะคะ อย่างที่เราจำกันได้นะคะสำหรับ 520D รหัส G30 นะคะ เขาจะให้ล้อลอยมาอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ แต่ตัวนี้นะคะให้ล้อมาถึง 20 นิ้วนะคะ เท่ากับตัว 530e เลยค่ะ เป็นลาย Star Spoke สวยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับM Sport Pro Package นะคะ ที่เป็นชุดแต่งนะคะ เราจะมีในเรื่องของ Caliper Brake สีแดงแบบนี้นะคะ แต่งมาให้ด้วยค่ะ และในส่วนของด้านหน้านะคะ จะมีในส่วนของกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว Iconic Gold นะคะ ที่มีในทุกรุ่นของตัวซีรีส์ 5 เลยนะคะ รวมถึงไฟหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นโคมแบบรมดำนะคะ ซึ่งมาพร้อมระบบเมทริกนะคะ แล้วก็จะมีลายเส้นนะคะ สีน้ำเงินตัดแบบนี้นะคะ เพิ่มให้ตัวไฟหน้าของเราเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลนะคะ 4 สูบนะคะ 2,000 ซีซีค่ะ แรงม้านะคะจะอยู่ที่ 197 แรงม้านะคะ แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะคะ และเขายังมีระบบนะคะ Mild Hybrid มาให้นะคะ อยู่ที่ 8 กิโลวัตต์นะคะ ช่วยเพิ่มแรงม้าได้ถึง 11 แรงม้าเลยด้วยกันนะคะทำให้การออกตัวหรือว่าการเร่งแซงเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อัตรานะคะ 0 ถึง 100 กิโลเมตรนะคะทำได้อยู่ที่ 7.3 วิเลยค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ไฟ L shape แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BMW นะคะ มาพร้อมกับ Ducktail นะคะ ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของเรานะคะ จะเก็บได้ถึง 520 ลิตรเลยค่ะ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะนั่งดีไซน์สปอร์ตนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นตกแต่งพวงมาลัยเป็น M นะคะ แล้วก็นี่พิเศษสุดๆเลยค่ะ เข็มขัดนิรภัยของเขานะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ M เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัว Interaction Bar ค่ะ จะเป็น แบบใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะได้รับดีไซน์เนี่ยมาคล้ายๆกับตัวซีรีส์ 7 เลยนะคะ แล้วก็ลงมาค่ะที่ตัวนี้เนาะจะมีในส่วนของ iDrive นะคะที่เป็นผลึกแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีในส่วนของตัว ไฟนะคะ รอบที่วางแก้วสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาก็จะมีหัวชาร์จ Type C นะคะ ให้ 2 ช่องอยู่ที่ด้านหน้าข้างที่วางแก้วแบบนี้นะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ ใหม่ล่าสุด OS 8.5 นะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการใช้งานเปลี่ยนสีตัวไฟ Interaction Bar ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อพวก BMW ID การใช้งาน Infotainment ต่างๆนะคะ และพิเศษสุดๆนะคะ เจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัว SIM Reader นะคะ ที่มาพร้อมกับตัวรถ ลูกค้าสามารถไปซื้อซิมอินเทอร์เน็ตนะคะ มาใส่ตัว SIM Reader ของเรานะคะ จากนั้นสามารถเชื่อมต่อนะคะอินเทอร์เน็ตให้กับตัวรถได้ ลูกค้าก็จะสามารถที่จะใช้งานในเรื่องของAir Console Game นะคะ หรือว่า YouTube ต่างๆ ได้ค่ะ และสำหรับพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็กว้างแล้วก็สบายมากๆ อย่างซีเนี่ยสูง 170 นะคะ ก็ยังรู้สึกว่านั่งสบายแล้วก็ไม่อึดอัดเลยพื้นที่ห้องโดยสารด้านบนก็เหลือเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ ที่เสา B ให้ทางซ้ายและก็ขวาเลยนะคะ มีตัวลำโพงนะคะได้เป็น Harman Kardon นะคะ ตัวนี้เราก็จะได้สุนทรียภาพในการฟังเพลงนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสายชาร์จ Type C นะคะที่เราให้มาถึง 4 จุดด้วยกันนะคะ พร้อมกับแอร์นะคะ ตอนหลังเนี่ยสามารถปรับแอร์ได้ถึง 4 โซนเลยนะคะ ก็คือแยกข้างหน้า 2 ข้างหลัง 2 เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของที่วางแก้วนะคะมาให้ด้วยนะคะถึง 2 ที่นั่งด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวม่านนะคะ ที่จะมีทั้งม่านด้านหลังนะคะ แล้วก็ม่านด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าดู เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว 520D ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็น520D แต่ให้ออปชันมาแบบจัดเต็มมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถมาดูได้ที่ BMW Barcelona Motor ทุกสาขาเลยค่ะ